ฝรั่งฝั่งโขงสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปทำครองแครงกรอบกัน ว่ามันจะเป็นยังไงไปติดตามชมเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำมื้อนี้สิพามาเฮ็ดอันหยังก็คองครองแครงกรอบ ใส่มือล้างมือแล้วเด้อจ้ะ ใส่มือคนเลยล้างแล้วมือน่ะ แป้งอัน แป้งสาลี น้ำกะทิ คนกัน อันนี้เป็นน้ำปูน น้ำปูนใสที่เฮาอั่นแช่ไว้ละโอ้เหี่ยแล้วก็สินวดแป้งไปเรื่อยๆจ้ะ มันเป็นหยังดอกมือล้างละใส่มือคนมันจั่งอั่นเข้ากันดี กะทิเฮาก็สิเติมกะทิ เติมน้ำปูนใสไปเรื่อยๆจน จนว่ามันเข้ากัน ใส่ไข่หน่วยหนึ่ง ไข่หนึ่งฟองเฮาก็สิเฮ็ดทำการนวดไปเรื่อยๆจ้ะจ้ะเฮาก็นวดแป้งไปเรื่อยๆใกล้จะได้แล้วจ้ะใกล้สิได้แล้วนวดไปจนกว่ามันจะได้พอมันเหนียวมันหยังแล้วก็เอาไปปั้นเป็นโตจ้ะแป้งที่เฮานวดไว้ก็ได้แล้วจ้ะทิ้งไว้พักหนึ่งตอนนี้เฮาก็สิมาเฮ็ดเป็นโตอุปกรณ์ อันนี้ซื้อมาจากเมืองไทยจ้ะถาดแล้วก็แป้งสาลีเราสิมาทำการเฮ็ดเป็นโตบีบเป็นก้อนน้อยๆแล้วก็มาใส่แบบมันมันก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆก็สิมีโตงามแหน่โตบ่งามแหน่บ่เป็นหยังจ้านี่จ้ะบี้ออกมาเป็นก้อนน้อยๆบี้พับตึ๊บ แป้งอยู่จานนี่เราเอาไว้ใส่เพื่อว่าบ่ให้โตมันติดกัน พอเราบี้ได้หลายๆแล้วเราก็โรยแป้งบ่ให้มันจับกัน เราเฮ็ดแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนหมดแป้งแล้วแล้วเราก็สิเอาไปทอดจ้ะ เฮ็ดจั่งซี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนหมดแป้งแล้วก็มารอเบิ่งเด้อจ้ะตอนทอดมันสิเป็นจั่งใด เดี๋ยวขอเวลาเฮ็ดก่อนเด้อจ้า ตอนนี้ก็เสร็จแล้วจ้ะ ปั้นออกมาเป็นตัวเสร็จแล้ว ตั้งกระทะให้ไฟร้อนๆ เราก็สิเอาลงทอดมันร้อนแล้วบ่ล่ะนี่ เกลี่ยเกลี่ยออก เขี่ยออกบ่ให้มันติดกันจ้ะ เขี่ยออกเขี่ยออกบ่ให้มันติดกัน เราก็สิทอดจั่งซี้ไปเรื่อยๆจ้ะ ทอดไปจนมันหมด หมดที่เราปั้นไว้นี่จ้ะ เราก็สิพักทิ้งไว้ให้มันเย็นสักพักหนึ่ง สักประมาณสองชั่วโมงแหละ แล้วก่อนจะมาเฮ็ดน้ำราดจ้ะ จ้ะ ทอดไปเรื่อยๆจนมันได้นี่จ้ะ มันกรอบ มันกรอบแล้วเราก็ตักออกพักไว้ คันเราทอดบ่กรอบ อั่น เวลาเราสิไปเจียวใส่น้ำตาล มันก็สิบ่กรอบคือกัน มันก็สิเป็นนิ่มๆ เราก็สิทอดแบบนี้ล่ะจ้ะ ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราทอดแล้วเราก็มาเบิ่งกันจ้ะ จ้ะ ทอดเสร็จแล้ว ทอดเสร็จแล้วเราอั่นก็พักทิ้งไว้ประมาณสองชั่วโมงจ้ะ เดี๋ยวเราก็มาเฮ็ดไอ้น้ำตาลราด รอดูตอนต่อไปจ้า หลังจากที่เราพักไอ้เย็นไว้ประมาณสองชั่วโมงแล้วเราก็มาเฮ็ดน้ำจ้ะ น้ำมันราดครองแครงกรอบ อยู่ในนี้เราก็ใส่อั่นกระเทียม รากผักชี น้ำตาล น้ำปลา เกลือนิดหน่อย ให้มันเหนียวเหนียวข้นๆ แบบนี้แล้วเราก็เอาอั่นครองแครงลงผัดเลยจ้ะ ผัดเลย ผัดให้มันเข้ากัน เห็นบ่ ก็สิผัดไปผัดไปเรื่อยๆจ้ะให้มันเข้า ให้มันบกให้มันแห้งพู้นแหละ พอแห้งแล้วเราก็ อั่น เอาออกมาพักไว้ให้มันเย็น ให้โตมันกรอบแข็งซะก่อน ก่อนกินได้ หอมหอม หอมรากผักชีกับกระเทียม เราก็จะผัดไปเรื่อยๆเด้อจ้ะให้มันแห้ง เสร็จแล้วจ้ะ เสร็จแล้ว มันก็สิได้ออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้ มันบ่ทันเย็นจ้ะ มันก็เกาะกันแบบนี้ พอให้มันเย็นแล้วแข็งโตแล้วเราก็เก็บใส่กระปุกไว้กินได้หลายมื้อเลย สวยมาก จ้า ครองแครงกรอบเสร็จแล้วจ้า